คลิป เฮ้ยไอ้เหี้ยกูได้เป็น Forsaken ก่อนอัปเดตไอ้เหี้ยบินมา
โอ้โห มาเปิดคลิปเลย
เปิดแล้ว
โอเคมาครับทุกคน
Forsaken มันก็ติดลิขสิทธิ์ทุกเพลงเดียวอะ เพลงนี้หมด
บางเพลง มาเปิดแล้ว
เอาเลย
มา
ไม่เป็น
โลลี
ไม้ปูนไฟ
โลลี โอ้บายก็ มาสัมภาษณ์ก่อน
โอ้ดู hitbox โอ้โห hitbox คุณย้อยชิบหายโคตรปิง
คุณคิดยังไงครับ มาขอสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์หน่อย ขอสัมภาษณ์หน่อยดิ
อืม
อเวนเจอร์มึงอเวนเจอร์อเวนเจอร์มึงอะฮะ
อืม
เอ้ยขอสัมภาษณ์ดิ
วันนี้บล็อกลายบล็อกอะไรมึงอะโดนแถมไปด้วยมึง
อ่ะ ไอ้แต้มคำถามหน่อยดิมีคำถามหน่อย
แป๊บแป๊บแป๊บ ไอ้เขียวเนี่ย ร้อยกลับไปหนึ่ง
เอเรียกที่หาเด้อไปฆ่าดิ
เจ็บแหง นี่เขาต้องปลอดภัย
อ่ะ แต้มที่คิดได้ครับอัปเดตหน้า
โคตรโกง สายเสียงมึงเนี่ยแบบเสียงมึงเหมือนคนมาเชียร์เล็กไงแถวๆนี้แล้ว
<laughs> มาเจียเรียกกันดิ แต่มาเจียเรียกว่า
แต่มาก่อสร้างแถวๆบ้านมึงเหรอ
เออเขามาก่อสร้างTower Defense
มาแปลงวันนี้ เฮ้ยติดคือติดแขนลิงเนี่ยไม่ได้ติดคือ
ติดคือ
โอ้ย กูกระตุกเฉยๆนะ อ้าววันนี้เอเลียส
สามสาวเจ๊ ไอ้เต็มเตียวไก่ให้
เจอเอเลียสพอดี
วิ
เอเลียสมันแข่งซัมเมอร์ป่ะมึง ก็
โอเค
โอ้โหเหี้ย ยิมไนท์เจ็ดแต่แต่งแป๊ด บล็อกนั่น
เปิดเพลงเลย
อย่างอ่ะบอกแป๊กมันจริง
เป็นเด็ดตก เป็นเด็ดตกที่หายเลยคุณอ่ะ
เอ๊ะ
แอมไฟจีซอนหนึ่ง มันกด
ๆมองมา
หน้ากูเฮ้ย มีบ็อกซี่โคลาให้คิลเลอร์แดกไหม
มี ตะวี
ของ
สวัสดี
ตายทีมึงอ่ะ ตัด
ข้าวบ็อกซี่โคล่าหมอมีดีไงเอาดิ สบายน้ำแดงหึ
เรือบ้านกินบักซิโอลาได้สุดยอดมากยิดยังมาขึ้นเลยเฮีย ละลาย
คุณจะช่วยคุณสิ เอออืม
ขายวะ อย่าให้กูรู้นะเว้ย
อืม
แม่งโคตรแฮร์รี่อย่างสอนกูใจแค่ดิ้งมูล
คือเจสัน
แทงบอกอีกแล้ว กูบอกทำ โอ้ยสตามิน่ากูเด้
บ็อกซี่โคล่าช่วยได้
นี่อย่ายืนขวาง บล็อกนะ ตัวกล้ามแขนนะตัวกล้าม อ่ะบล็อกนั่น ร้อย
ขอ
เออ โอ้ไอ้เนี่ย
โอเคสวย
ไอ้ที่ปิดอ่ะไอ้ที่ปิดจอกูมันดีดขึ้นมาทางบนเลยแล้วถ้ามันไปปิดตรงกล้องอ่ะเครื่องกูจะปิดทันที
โอเค
ถึง อ๋อกระตุกโอ้ยค้างด้วยเฮียเมื่อกี้
โอ้สัตว์เอาไปสัตว์
นิด เอาซะ
อืม
อะไร
อืม
เล่นทำไมกินเกิดเล่นเงากันจังครับ หันตั้งหลังมาตั้งเฮีย จะกดเดินมาตั้งหลัง
อย่าเพื่อนเพื่อนกูให้ยา
ตามนี้ผมก็ตามแมน
เอ้า motherfucker
แปลงว่าขายมันจนมาแปลงว่า
ใครเห็น อืม
เว้ยเนาะไอ้เหี้ยนี่ทำไมมันคูลดาวน์มันเวงวะ
โดนกู
Yes sir ไทยไทยหันจี
ชนะเฉย
คูลดาวน์มันโคตรไวอะไอ้อะ เก็ตบล็อกมันคูลดาวน์เท่าไหร่วะทำไมกูกะเป็น30วิ30วิตลอดเลย
ไม่เกตบล็อกคูดาวซาวิ
ฮะ
เออซาวิ
สุดยอด
ฮะกาวิ
เออ แน่เลย เนี่ย
เจอเจอเชื่อกัน
อ๋อแต่ในมออินโฟมันเขียนว่า24วิ แล้วทำไมกูจำเป็น30วิวะ
เจอเชื่อ
มองไม่เห็น
ไอเชื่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 อ ขี้ขี่มามา
ได้ จำเวลาไหมดูเวลา
เปล่า
โอ้โห
มาที่
ขายวะเนี่ย กินดีฟสลีปหลับ
สีชมพูวัน เก็ตกินอาโอ้โหเก็ตนี่คุณ
ยังดีบักเก็ตทั้งเซิร์ฟ
โอ้โห
ปั่นไฟ
แถวของยาพ่อง
แล้วแม่แต่ ดูถึงกันหน่อย
แถวของยาพ่องใช่ไหม
โอ้ ย ลืมว่ามันเปิดตาอยู่
นี่ติดตังเนี่ย
ไออเวนเจอร์ไหน
ไอ้แก๊ง
เอา
เกตห้าโต
แต่ควายนี่ก็นั่งปั่นไฟเอาคิวนะมึงอะเฮ้ยกล่องยา
เอา เอา
เฮ้ยแม่แก
เอา เอามือกลัว
เออไอเคียวอะไออเวนเจอร์อะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ไม่เพื่อนโดนแก้ชิงบูนอยู่ข้างๆมันนะแต่ที่นี่นั่งปั่น
อ๋อ
ปล่อยปล่อยแม่ตรงซีนะตัง
ซะ ซะ
นะ บอกไปให้
ไม่ใช่ซีเนียส ไม่ใช่พวกฉลาดล้ำเลิศประเสริฐศรีมันดีไม่รู้มันดึงดอยมันนั่นเดียว เอ้าไอ้เหี้ยหัวปูไปแล้ว
เอ้า ตามพระหนอ
พวกมาเจ้ากูคงจะได้ถ่ายคลิปไมค์ครับไก่ภูมิอยู่มั้งถ้ามันว่าบิดกูก่อน อ่ะกูกระโดดได้ด้วย
โอ้ย
ว่าทำไมอ่ะ
แต่
กูยังไม่ได้ต่อยเลย
ก็หาไม่เห็นเนี่ย
โอ้ติดคืออ่ะ อีเนี่ยบอก
เอาไปต้นลง
โอ้ยหูบอกมาติดไอ้เหี้ย
ไป
ตาย
ต้องดูแล้ว
เดี๋ยวรอบหน้านะบารอบหน้ารอบหน้า
จะเก็บ
มาว่ามึงทำไง ยังนี่ซื้อเพื่อซื้อเลยนะ นั่นไงเฮีย
โอ้โห ไม่เป็นไร
โอ้ยเฮียเกือบโดน อุ้ยโคกเฮียโคกโคก ซัด โคกกูโคกเอาไอ้ควา แดกก่อน ทำไมคนในที่กูกลายเป็นโนรี่กันไปหมดแล้ว ไม่ได้ โอ้โห มึงว่ากูก็ว่าเหมือนกันตัวเนี้ยโอ้ยยี่นี่ว่าล้ม
เออ
จะที่ไหน ไม่รู้
จะอยู่กดชาติตรงแล้วนะเฮียมึงวาบหลบกูกระตุกมาก
ก็ตัวพวกกูแหละมึงหันหาอยู่บนหัวทีเนี้ย
อ๋อ โดนเฮียว่าเฮ้ยกูว่ามันโดนขยายฮิตบ็อกมาแต่ไหนเด็กเมน แตกหัว
โอ้
แตกแตก
I'm sorry
แตกว่า ตั้งนานบ่แตกไอ้เหี้ยพอกูวิ่งมาถึงมึงแตก อาแคนรัน แคนหน่อย
โอ้แชนรอบแชนกูยิงขวาโอ้โห
ทำไม ทำไมคำพูดมันขึ้นไปดีใจวะ
แต้มเจอเครื่องปลอม
ฮะ
เอาไปเลย
ถ้าเจอมันเอ็กสองตัวไล่ตีฮะ
เสียงมึงหาย เสียงมึงหาย
มึงก็หาย
เซิร์ฟ Forsaken น่าใกล้แล้วแล้วเซิร์ฟ Discord เราก็น่าใกล้แล้วเลย
โดน
โดนยิงดักนี่โดนยิงดักเอาไอ้เกม <laughs> วิ่งมานู่นละ
4 คูณ 100ลบเออชึบ
อาชีพ
ชึบ นี่เอาจีเออหลบได้เฉย
กูสอนมึงเองไอ้เหี้ย โอ้พ่อมึงสอนเอเลียสเอลไปหล่อตีนม
ชึบ
โอ้ตีคือเหี้ยทำไมกูวิ่งเตียนคือบ่อยอ่ะ น่ากระลูกที่จ่า
เอาชึบ ชึบ กูหลบได้กูหลบได้เออชึบเออชึบเออกูหลบได้เออชึบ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 บนตัวลบเอ้ยหลบได้เฉยเออชึบอ่ะแล้วโดนเฉย
เลยไป
สวยเพื่อน
ใจไหนเง่า เป็นตัวหิ้วไอ้ควาย ใช้จ่ามึงเอาก็ได้อะ เกมปืนบอกเหรอ
เออเปิดออกดีแต่มันห้าหอมที่ถ่ายแล้วมันก็คิดบล็อกทางขวากูหาหมด
หรือเปล่า
หลอด
ถ้าอ่านว่า
คือ
อะไรเนี่ย
มึงคือสองคนกันมึงคือสองคนกลายเป็นโนรี่กับมึงหมดแล้วเสียงมันโคตรวาบเลย
กูปิ้งขนาดเนี่ย กาสคอนดูเมเลีย
โอ้โห วาบเหมือนอะแต่เสียงแบบ เสียงมัน ต้องแบบ ไอ้หัวเลยโอ้แป๊ดไปไหนวะหน้ากาตา
กาสคอนเมเลีย
โอ้เหี้ยมาโดนกูด้วย เหี้ยมาโดนกูตายได้ไอ้นะ
แตงแตง
กาสคอน เมเลีย ตาเลีย เนี่ย กาสคอนดิเมเลียกาสคอนดิเมเลีย
นั่นน่ะ มันไปตั้งเอ้ยเหี้ย
ปุ๊บ
เดินมา
ไปมาต้นสาม โดนตายกินตายกินตายกินตายเอาว่านะ
บอก
ห้าว กินตายนอนเออ
ได้ไม่โดนให้ กูไม่ตายเลยควายจุกแค่มันมีเหี้ยโอเค
ตายตายแตกแตก เออแตกเออ
เสียเวลา
เหลือหนึ่ง
เก้าสอง
เอาแต่ไอ้เหี้ยนั่นถูกแล้วอ่ะ
ไม่เหลือ โอ้โห
เอา
ปวดตาตายนอนมึงอะ
เหี้ยมาโดนได้เหรอ ที่โดนกูเต็มๆเลยในจอกู
ไปที่ไปไหนที่ไปไหน
เดี๋ยวตอนนี้ถ้ากูกดคลิปล็อกนะกูหมุนตัวไล่ลาวแน่นอน
กูหมุนเลยอ่ะแม็กเหงาตัวนี้
เออกูเลยจะเล่นแล้วโอ้
ถ้าเฟรมเรท นะ ก็แบบมันจะ
จะวิ่งเลเจนด์แต่ว่าจะได้วิ่งเลเจนด์ต้องเจอตัวโหดด้วย
เหี้ย เหี้ยสตามิน่าหมดเฮ้ย เฮ้ย
กูไม่ไปแต่เสือก
อะเฮือ
ก็ยัง
แตก
เหี้ย ตาย จำได้ไอ้ที่เขาเล่นด้วยกันอะไอ้ที่มันมีสามคนนะที่มันนั่งไฟแล้วไอ้โอโยนี่มันยืนคุมอะเอออยู่
อ้าว
โอเค
อ่ะโจซ่ายงหัวนั่งอู
เอ้ย ไม่เห็นมั้ยเหรอ ไม่เห็นมั้ยเหรอ ให้โนริให้โนริ
นี่
โอ้แบตใกล้หมดไอ้เหี้ย
เอ้ยโย
จอเริ่มมืด
ไปเติมแบตดิ มึงไปเติมแบต เอ้ยเจ็ดลิขสิทธิ์ จึง
ที่ไม่เห็นบ้าง
กูอยากฟังไว้
เราได้เราเก็บมา เลย
ให้โนริโนริ
นู่
โนริ มันคือโนริ
น มึงรีบกันดับสองข้างเหรอ แล้วมันไม่
โนริจำนำอ่ะ
มึงเสียงมึงอะโนริจำนำอะ
เออโนริจำนำ
อะ
ย้อนเร็วโนริแต่มันคือโนริจำนำ เฮ้ยมันปวดตา
เนี่ยเหี้ยมีตั้งหน้ามันยังเปิดตาอยู่
ปิง
ร้อยไอ้ห่า
โอ้ยปิง
ไอ้จูทาโร่แตกหนึ่ง
นี่ไอ้สายเป็นก็
ไม่กลัว เชี่ยปิงจัดเลยตะกี้
ไอ้เหี้ย ไอเลียนแม่งชื่อแอดไอเลียนแม่งเขียนว่าเนวลิน
โอ้เนี่ยลินของพิซซ่าเพื่อนเนี่ย ทุกมาเหรอ
หัว
เสียงมึงกลายเป็นโนริแล้ว
เอ้ยแกร่างเป็นเหมือนหินก่อน
นี่นั่นมูนวอล์กทำไม มูนวอล์กทำไม
ไป
เหี้ยปิง
มึงดูเด็กกี้ดิ
ไป อ๋อ ผู้เล่นใหม่
เอา เอา หาย
เยี่ย ปิงจัดเลย งั้นก็โหนเตียวค้าง
คือ Forsaken ใกล้ระเบิดเนี่ยโดนแอดมินเหลี่ยม มันเขียนว่ากูเดทวันนี้ แต่ไม่เว้ยไม่เขียนไปวันหน้าในตอน
来いよ。
ครบเวลา เหี้ยสโลเนตสอง
เฮ้ย
ほらどうした。
เอากูไอ้สโลเนตเฮียเนี่ย
เยี่ยกูได้จริง มันคิงคือเตียวดุดๆบ้าๆเนี่ย
เห็นตอนกูเป็นคนรู้เห็นงั้นนะ
เออ500กายอากาศ
เชื่อ
โอเคเออ เรียบร้อย
เฮีย
ไปสปาวดิ
เฮ้ยปีเหี้ย
ตอนเสียง กูกลายเป็นตูนเฉย เออดักปากนะฮะถ่ายคลิปกันเลยครับ
ไอ้เหี้ยปิงอะโป่งเหี้ย
ลาลาลา ลาลาลา
ไปจบไป
ลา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 เรียตีโก
ลาลาเฮียเงี้ยเฮ้ย
เอ้า หมดลายแล้วเอ้าเอ้า กูค้าง
นี่กูสิ
เอ้าเรียบร้อยกูออก
กัน
เด้งกูเด้งไอ้ถูกสับหัวคุณ
มันคืออุปเยอะ ใช่
ไอ้เหี้ยหลุดจริงเลย ให้กูจบคลิปเลย